วันนี้เป็นงานถ่ายภาพนิ่งของพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ EVE'S เลยนะคะ ตลอด เก้า ปีไม่เคยจ้างเลย <laughs> ที่เราเลือกน้องเขาเพราะว่าน้องเขาไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเสนอไปเขาบอกว่าเขาขอลองใช้ก่อน เฮ้ย ตรงกับคอนเซปต์เราเลยว่าต้องใช้สินค้าจริงๆ ถึงจะเป็นพรีเซนเตอร์เราได้ โฟกัสไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนเลยทำไมถึงเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ EVE'S คะ
ก็จริงๆแล้วก็ต้องดูเขาเรียกว่าอะไรดูที่มาที่ไปของแบรนด์ด้วยค่ะว่ามายังไงเพราะว่าถ้ารับไปมั่วๆซั่วๆมันก็รับไม่ได้เนอะเพราะว่ามันก็เป็นภาพติดตัวเราไปตลอดเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบรนด์อีฟก็อย่างที่บอกมีมาเก้าปีแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็พอมาลองใช้แล้วกัดกับคุณแม่ชอบมากๆก็เลยตัดสินใจได้ง่ายค่ะว่าต้องเป็นแบรนด์นี้ค่ะ
อืม เขาต้องลองใช้จริงๆก่อน และที่สำคัญคือผู้จัดการของน้อง
ใช่ค่ะผู้จัดการด้วยค่ะส่วนหนึ่งคือลองใช้เองก่อนและอีกส่วนหนึ่งคือผู้จัดการบิวค่ะว่าแบบดีมากๆพี่ใช้ทุกตัวเลยอะไรเงี้ย
<laughs> ก็ เออ อืม อืมใช่ พอได้มาเจอน้องตัวจริง น่ารักกว่าแบบที่เราเห็นกันในแบบสื่ออีกนะคะ น่ารัก friendly แล้วเต็มที่กับงานมากวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยไหมลูกไป
ไม่เหนื่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินชาบูไปลุย <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ